องค์ใดพระสัมพุทธวิสุท
สาระธรรมเพื่อชีวิตพัฒนาจิตให้เกิดสันติสุข โดยกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบก ขอนำเสนอข้อคิดคติธรรมเรื่อง เปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญา ในชีวิตคนเราต่างคนล้วนแล้วแต่พบเจอกับความทุกข์ยาก ปัญหาและอุปสรรคของชีวิตด้วยกันทั้งนั้น และแต่ละคนต่างก็มีวิธีรับมือกับปัญหา และหาวิธีแก้ที่แตกต่างกันออกไปตามสถานการณ์ของชีวิต ขอเชิญทุกท่านได้รับฟังวิธีการรับมือกับปัญหา ตามแนวคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ ปยุตโตดังนี้
ชีวิตมันจะอยู่ได้มันต้องคิดหาทางปฏิบัติต่อสิ่งต่างๆที่เจอเนี่ยให้ได้นะให้ถูกต้องให้ได้ผลดี ก็คือการศึกษาตลอดเวลา นี่ถ้าคนเอาประโยชน์จากอันนี้ก็จะฝึกตัว มองทุกอย่างเป็นการศึกษาหมดเป็นโอกาสฝึกตัวเอง นี่พอเราได้อันนี้นะ มันได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นในแง่ความสุขด้วยคือเจออะไรมองเป็นสถานการณ์ที่จะได้ฝึกตัวเองหมดเลยนะ พอเจอว่า ไอ้นี่เราไม่รู้จักมันไม่เคยเจอ เรา เกิดทุกข์แล้วใช่ไหมแต่พอเรามีไอ้ตัวนี้มาเตือนบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้นะชีวิตเราคือศึกษาเราได้เรียนรู้เจออะไรใหม่ๆแล้วก็ฝึกตัวเองเรียนรู้เอา เราก็มีท่าทีดีขึ้นใช่ไหมเราก็หายทุกข์แล้ว ก็มองว่าเราจะได้ เพราะนั้นต่อไปคนอย่างเงี้ยจะฝึกตัวเองตลอดเวลาต่อไปเจออะไรยากเนี่ยไม่กลัว นะคนเรานี่พอเจออะไรบางคนนี่พอเจอต้องทำนี่ทุกข์เลยนะ นี่พอคนที่มีจิตแบบนี้นะจะเรียกว่าจิตสำนึกในการศึกษาหรือฝึกตนก็ได้พอเจออะไรแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันได้ฝึก แล้วมันจะรู้สึกว่าจะได้นะ พอรู้สึกว่าจะได้เป็นได้ทางชีวิตได้ที่แท้จริงเป็นสาระแก่นสารก็จะมีความดีใจ สุขภาพจิตก็ดี นี่คนเราเนี่ยถ้าเจออะไรง่ายเนี่ยมันได้ฝึกตัวเองน้อยนะ อะไรที่ง่ายๆเนี่ยมันแทบไม่ต้องคิดใช่ไหมมันทำได้เลยมันก็ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ฝึก อะไรที่มันยากมันก็ได้ฝึกตัวเองมาก มันก็เป็นหลักความจริงที่เอาไว้สอนตัวเองบอกว่ายิ่งยากยิ่งได้มากนะ เพราะนั้นเด็กที่ได้ฝึกไว้แบบนี้ต่อไปแกเก่งแกแข็งแรงและสุขภาพจิตดีแกไม่ทุกข์นะ เด็กแบบนี้ไปเจออะไรยากก็โอ้จะได้ฝึกตัวเองมากใช่ไหมดีใจเนี่ย ไปเจอทุกข์เพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนาท่านจึงไม่กลัวทุกข์ไง ว่าทุกข์นี่แหละทำให้เป็นพระพุทธเจ้าได้ใช่ไหม ถ้าใครไม่เจอทุกข์จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ไง ก็ต้องฝึกต้องอะไรต่ออะไรสู้นะเจอปัญหาเจอทุกข์ได้เรียนรู้ได้ฝึกตัวเองหมดโดยเฉพาะปัญหาเนี่ยเป็นที่รับปัญญาเลยนะ ใครเอาชนะปัญหาได้คนนั้นก็เกิดปัญญาจริงไหมปัญหามันคู่กับปัญญา ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเคล็ดอยู่ในตัวเลยปัญญากับปัญหาเนี่ยเปลี่ยนตัวอักษรตัวเดียวแหละนะเพราะฉะนั้นทุกคนมีหน้าที่ต้องเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญานะ เพราะนั้นเจอปัญหาปั๊บถ้าใครไม่ยอมย่อท้อนะ ก็จะสู้แล้วคิดหาทางแก้ปัญหา พอคิดจบปัญญามาปั๊บปัญหาหายไปนี่เดินหน้าไปเยอะเลยใช่ไหม ต่อไปนี่ชีวิตยิ่งเจริญงอกงามถ้าเราดูศึกษาชีวิตมหาบุรุษทั้งหลายเนี่ยมาจากการสู้ปัญหาแก้ปัญหาทั้งนั้นนะ และอย่างพระพุทธเจ้าการบำเพ็ญบารมีคืออะไรก็คือการที่เจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆไม่เคยย่อท้อใช่ไหมแล้วฝึกตัวเองไป นะยิ่งยากยิ่งดีนะ อันนั้นก็เลยแทนที่จะเจอปัญหาเจอเรื่องลำบากแล้วเป็นทุกข์ไม่ทุกข์อ่ะมีความสุขตลอดกาลเลยนะ อันนั้นได้ทุกอย่างถ้าฝึกตัวเองปฏิบัติตามธรรมะแล้วมันมีแต่เจริญงอกงาม
ท่าทีมุมมองและความคิดมีผลต่อสิ่งที่เราเผชิญอยู่ทุกขณะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เพื่อรับมือกับปัญหาอย่างไร การรับมือกับปัญหาอย่างชาญฉลาดโดยวิธีเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญา นับว่าส่งผลเป็นความสงบสุขและเกิดสันติสุขในชีวิตได้อย่างแน่นอน เพราะ แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี
ธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุสัตว์ สาธุ